สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ปีใหม่เราไม่ได้เจอกันซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ครับ สงกรานต์ปีนี้เที่ยวให้สนุกนะครับ ก่อนที่จะถึงสงกรานต์ไปเจอกับผมเต๋อเชิญยิ้มได้ก่อนนะครับ ที่ลานกิจกรรมแฟลตเอื้ออาทรร่มเกล้านะครับ คือเป็นงานคอนเสิร์ตของดาราแชนแนลสัญจร โอ้โห ดารานี่แท้ท่านหลับตานึกถึงใคร คนนั้นก็จะมาเจอกับท่านครับ 4 5 6 แน่นอนอย่าลืมนะครับ ไปเจอกันให้ได้ ความสุขสนุกสนานเราไปกองกันอยู่ที่นั่น ผมเต๋อเชิญยิ้ม หรือจ่าดำเกิง หรือนางเงี่ยมจากเป็นต่อจะไปเจอกับท่านที่นั่นแน่นอนที่ ร้านกิจกรรมแฟดเอื้ออาทรร่มเกล้านะครับร้านกิจกรรมเอื้ออาทรแฟดร่มเกล้าไปเจอกันให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ โชคดี โชคดี มีเงินใช้ตลอดปีและก็ตลอดไปครับ สวัสดีครับ